จนมันทำให้ฉันเริ่มทนไม่ไหว Baby you give me butterflies Sneakily now you look so wild I believe เธอจะคือกระต่าย
เราจะมีส่ง MV ไป react บ้างปะ
Show me how you do it baby
เราเริ่มก่อนเลยไหม
เราเริ่ม react MV กันดีกว่า
เราเริ่ม react ด้วยตัวเองเลย
เดี๋ยวเราจะ react MV กันแล้วทุกคน live react MV
โอ้
I can chase you down to the hole.
ขึ้นจออยู่ด้าน หลัง
อยากจะตามไปอยากจะตามไปเธอจะ show me how you like it เธอก็ทำท่าทางเหมือนกับรักเธอจะมองเราแล้ว call me baby just to make sure that you're ready. Yeah, just like a bunny kid, yeah. Come on, take you back.
เฮ้ยเฮ้ย นี่
ทำมันก็ไม่ทำมันทำให้ฉันหัวใจแค่ขยับขยับยิ้มมันก็รู้ก็มันก็ไหวพอประมาณตอนจริงก็เธอเล็กน่ารักจะตายดูแค่ไปมันก็รู้ว่าเธอน่ะอันตรายใจฉันไม่เสียก็คงอยากเป็นอย่างที่เธอ ใจอยากไม่เธอจะไม่เธอเป็นเล่นตัวทำให้คิดว่าไปที่ตรงนี้ Show me how you do it, baby.
ไม่ต้องรอไป baby
I can chase you down to the hole.
เตรียมตัวทุกคน ยังไง
Show me how you like it. Take your time, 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 make it right. Touch my love, call me baby. Just to make sure that you're ready. Yeah, just like a bunny kid, yeah. Come on, take you back. On the surface, right back.
เพลงใหม่ผมเองนะครับผม White Rabbit นะครับ ข้างหลังที่เพิ่งเปิดไปนะครับ 6,000 คน 6,200 Don't forget to check my new song โอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟรีโฆษณาเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ละลายไวอ๋อ4.1 ล้าน White Rabbit ครับผม คนไม่สนิทกับร่างกายทำไงคะ ไม่เป็นไร เต้นแค่นี้พอ ครับผม ปงจิปงสวัสดีครับ ขออีกรอบได้ไหมจ๊ะโอ้ไม่ทันแล้ว ต้องไปดูใน YouTube อย่าขยับด้วย Baby don't move ชิขอบคุณครับฉันเชื่อหรือฉันจะจับ Baby don't move อ่ะ มา ไลฟ์กินแซ่บกันดีกว่า นี่ อร่อยมาก ไม่บ่อยเวลาไม่บ่อย ฝากเพลงด้วยนะ ฝากเพลงด้วย อีกรอบ น้องมองแล้วฮะ ฝากด้วยนะ ฝากด้วย ฝากเพลงใหม่ด้วยครับ กำลังมาเลยครับกำลังมากำลังดังเลยไม่ทันไม่รู้นะ กระต่ายจับไม่ได้แต่ลูกชิ้นจับได้ ฮัลโหล พี่เคี้ยวด้วยเคี้ยวแล้วพี่ฟันใหญ่ สินเจ้า Don't forget to check my new song my new song สวัสดีครับไม่เสกกับร่างกายก็ต้องเต้นแบบพยายามเต้นนิดนึงครับ Yeah ปังปัวแน่นอนรอดูครับรอดูขอบคุณนะครับน้องหมาน่ารักมาก Upload watching you มิงกะลาบา晚上好晚上好我新歌来了พรุ่งนี้ล้านวิวเวอร์ เพลงบ้ามดีปะ ฝากฟังเรื่อยๆเลยนะ มาบูไฮ ฝากฟังเรื่อยๆเลยนะครับ บอกให้เธอ show me how you like it เธอก็ทำท่าทางเหมือนกับอะไร rabbit ก่อนจะมองตาลองอะไร call me baby just to make sure that you're ready twerk นะเพลงนี้มันต้อง twerk นะครับ twerk นี้ครับ นี่ครับ ต้องใช้ก้นฮะนี่กางเกงมันจะใหญ่ไปหน่อย ต้องใช้ก้นนะ ใช้ก้นครับยกนะยก ยกอึบอึบยกอึบอึบยกอึบอึบนี้ครับ ใช้ก้นครับยังไงยกอึบอึบนี่ ยกอันนี้ไม่เห็นละกางเกงมันใหญ่ไปหน่อย กางเกงมันใหญ่ไปหน่อยครับทุกคน แค่นั้นเลย โอ้ไม่เสียสะโพกได้ทุกคนทำได้ใช่ดิ1 ล้านวิวไม่เจ๊งหรอก เกิน100,000ผมก็ดีใจแล้ว100,000ผมก็ยิ้มแล้ว เพลงถึง100,000ผมก็ยิ้มแล้วอะเพลงเพอมากขอบคุณครับ If you done with your ex move on to the next. If you done with your ex พี่ติดกับดุมเซอร์มันไม่มีอ๋อมีนี่หว่าติดหน่อยดีกว่า นมหกหมดละ ฝากด้วยนะครับผม White Rabbit นะอุ้ยขอบคุณครับ Waiting for me to dance. Yeah, I'm just like คุณทุกคนเนี่ยไปกดไลค์คลิป TikTok ใหม่ผมหรือยัง Did you like my new video? Did you check my new video? ไปกดไลค์คลิป TikTok ใหม่ผมเดี๋ยวผมจะบอก บอกว่าอะไรนะหูยาวมากพี่ Cameroon hello สวัสดีครับ จริงป่ะ And we call white rabbit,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  white rabbit 6,000 คนขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้มี press tour อยู่ Tomorrow still have press tour, so check it out and see you tomorrow. Thank you so much for today. Like, if you guys want to do dance challenge, I will wait to see you guys dance. Don't be shy, just dance, okay? Let become my rabbit. I will hunt you down. Okay. 好，喜欢，谢谢。 <coughs> ไม่ใช่คนที่มันน่าแต่ว่ามันใจ อะไรวะลองไปก็แค่คุยกับหลายคน multiplayer ขอสักคนที่พอดี feel me better แต่ถ้าเป็นเธอมันจะโอเคไหมโอ้โหได้พาหัวใจมาเจอเธอคนนี้มันเกินเบอร์น่ารักที่ฉันละลายอยู่คนเดียวไม่คุ้มหรอกเธอมีฉันก็คุ้มกว่าจะไปไหนฉันไม่คุ้มครองไม่ได้มาเจ้าชู้ก็ไม่อยู่แล้วไงไม่ได้มาเป็นเสือถ้าไม่เชื่อก็แล้วไปไม่ต้องกลัวฉันจะหลอกลวงใครไม่ใช่เสือแล้วจะเป็นเหยื่อได้ไงไม่ได้มาเล่นๆเพราะฉันมาเป็นของเธออยู่ตรงนั้นอยู่นี้จะไม่ให้เธอหนีเลยใจนี้เธอนั้นต้องอยู่เฉยๆแต่ฉันจะรักและ don't move. Baby don't move ที่ฉันและฉันจะจับ Baby don't move จะได้จะไม่กลับ Baby don't move. ฝากเพลง White Rabbit ด้วยนะครับทุกคน Check out my profile right now. นี่ไปดูที่โปรไฟล์ผมเลยนะครับผม เจอกันนะครับ ครับผม เจอกันนะครับ